อย่างที่ภูทับเบิกนี่เห็นปัญหานะคะการรุกพื้นที่ป่าเข้าไปก่อสร้างเป็นรีสอร์ทแถมบางส่วนยังไม่ได้มาตรฐานด้วย ก่อนหน้านี้นะคะมีคำเตือนจากเจ้าหน้าที่แล้วก็มีประกาศตามมาตรา
ครับ
44 มาใช้แล้ว คราวนี้แหละค่ะที่เจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่นะคะไปปิดประกาศคำสั่งของคสช.สั่งระงับการก่อสร้างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทบ้านพักตากอากาศหรือว่าโรงแรมร้านค้าบนภูทับเบิกที่จังหวัดเพชรบูรณ์เพราะว่าถึงแม้จะเตือนไปแล้วแต่ว่าก็ยังเห็นมีคนฝ่าฝืนกันอยู่นะคะก็หลายคนก็บอกว่าเตรียมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวในช่วงฤดูหนาวค่ะ
ครับเมื่อวานนี้นะครับก็มีทั้งเจ้าที่ป่าไม้ทหารตำรวจนะครับรวมกันเนี่ยกว่า 70 นายนะครับก็แบ่งชุดออกเป็น 2 ชุดทำงานลงพื้นที่ไปปิดประกาศนะครับตามมาตรการในการแก้ไขปัญหาการครอบครองและก็ใช้ประโยชน์ที่ดินป่าภูทับเบิกในท้องที่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับหลังจากที่ผ่านมานะครับก็ยังมีผู้ประกอบการบางรายเนี่ยก็มีการก่อสร้างรีสอร์ทแห่งใหม่ขึ้นมารองรับนักท่องเที่ยวนะครับในช่วง high season ก็คือฤดูหนาวนะครับที่กำลังจะมาในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเรียกได้ว่าแต่ละคนนี่ก็ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยนะครับแม้ว่าจะมีการประกาศใช้มาตรา 44 เข้ามาแก้ปัญหาแล้วก็ตามนะครับโดยการปิดประกาศมาตรา 44 เมื่อวานนี้นะครับก็มีทั้งหมด 8 ป้ายด้วยกันเขาก็นำไปปิดตามจุดต่างๆนะครับบนพื้นที่รวมถึงที่บริเวณด้านหน้าสิ่งปลูกสร้างแห่งใหม่ที่อยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้างด้วยนะครับก็เป็นการอาศัยอำนาจคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติให้เจ้าของหรือผู้ครอบครองสิ่งปลูกสร้างรีสอร์ทโรงแรมที่พักตากอากาศรวมไปถึงร้านค้าต่างๆซึ่งก็อยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้างนะครับในท้องที่หมู่ 8 บ้านดอยน้ำเพียงดินหมู่ 14 ตำบลบ้านเนินหมู่ 16 บ้านทับเบิกใหม่และก็พื้นที่หมู่ 17 นะครับบ้านนาสะอุ้งตำบลวังบานนะครับระงับการก่อสร้างมิเช่นนั้นแล้วก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ค่ะนอกจากนี้นะคะยังใช้อำนาจตามมาตรา 44 หรือถอนรีสอร์ทที่คดีถึงที่สุดในชั้นศาลแล้วนะคะสำหรับสิ่งปลูกสร้างที่อาคารไม่ได้มาตรฐานก็จำเป็นต้องไปรื้อถอนไม่อย่างนั้นอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้มี 19 รายด้วยกันซึ่งกำหนดในการไปรื้อถอนก็คือภายในวันที่ 7 สิงหาคมนี้ล่ะค่ะ